ฉันญาณธิชาบัวเผื่อน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีเขตสาม พรรคก้าวไกลค่ะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ ดิฉันเฝ้ารอดูว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีแผนการใดบ้างที่จะพลิกฟื้นภาคการเกษตร และจะมีโครงการใดที่จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่พี่น้องเกษตรกรดีขึ้นได้บ้างนะคะ เมื่อไปดูแผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่า ตอนแรกดิฉันก็มีความหวังค่ะว่า งบประมาณปี หกห้า นะคะ ได้ตั้งงบไว้เป็นจำนวนเงินถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อย สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สี่หมื่นสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นมา เจ็ด เท่าเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันดีใจเลยนะคะ เพราะคิดว่าภาครัฐเนี่ยจะอัดฉีดเงินลงมาช่วย เอ่อ เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแล้ว แต่ปรากฏว่างบที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ปรากฏว่างบที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นงบของธกส สูงขึ้น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้าน เดิมทีงบนี้ค่ะ เป็นงบที่มาจากแผนงานอื่นนะคะ ในปีนี้เนี่ยถูกโยกมาไว้ในแผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่าค่ะ และไม่ใช่ว่าอัดฉีดผ่านธกสแล้ว เงินจะตกถึงมือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นงบที่เป็นงบใช้หนี้ในโครงการต่างๆ ซึ่งเป็นการใช้หนี้เก่าของธกสทั้งนั้นเลยค่ะ มันเป็นงบใช้หนี้โครงการประกันรายได้ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง นะคะ เอ่อ ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะคะ และเป็นงบที่ต้องใช้หนี้สำหรับโครงการรับจำนำผลผลิตทางการเกษตร เก้าพันสาม เอ่อ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทุกท่านดูตัวอย่างโครงการได้ในสไลด์ได้เลยนะคะ โครงการชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรปี ห้าสามห้าสี่ แปดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ชำระต้นเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามหกสี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ดังนั้นนะคะ ก็อย่าไปคิดเลยว่าโครงการของธกส จะเป็นไปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้จริง หรือถ้าเพิ่มก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าในอดีตค่ะ หลังจากหักงบของธกสออกแล้ว พวกเราลองมาดูกันนะคะว่าเหลืองบเท่าไหร่สไลด์ถัดไปเลยค่ะ เมื่อหักออกไปแล้วปรากฏว่าเหลืองบแค่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ลดลงจากปี หกสี่ ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเลยนะคะ ตกลงแล้วว่าเราไม่ต้องฟื้นฟู เราไม่ต้องเพิ่มมูลค่าในสินค้าเกษตรแล้วเหรอคะ หรือรัฐบาลคิดว่าราคาสินค้าเกษตรเนี่ยดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องสนับสนุน ไม่จำเป็นต้องใส่งบลงมาตรงนี้ พอไปดูในรายละเอียดของงบที่เหลืออยู่นะคะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ก็พบว่ามีแต่เบี้ยหัวแตกค่ะ ครึ่งหนึ่งของโครงการทั้งหมดเป็นงบที่ต่ำกว่า สิบ ล้าน โครงการละ สิบ ล้านนะคะ มันจะไปช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรทั้งประเทศได้ยังไงคะ และส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นงบโครงการอบรมสัมมนาค่ะ เป็นโครงการเก่าๆเดิมๆนะคะ มีโครงการใหม่แค่ ยี่สิบ โครงการจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการเท่านั้น และโครงการเดิมๆนั้นก็ไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วเนี่ยจะมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ การจัดการโครงการในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่มีทางเลยที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร หรือว่ายกระดับรายได้ของเกษตรกรได้ แผนการเกษตรเพิ่มมูลค่านั้นแท้จริงแล้วสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับใครกันแน่ ถ้าเราลองมาดูจากกราฟนี้นะคะ เส้นสีส้มคือดัชนีราคาที่ผู้บริโภคต้องจ่ายค่าผักอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ และทางด้านขวาเป็นกราฟสำหรับผลไม้ค่ะ ท่านประธานดูสิคะ ราคาที่ผู้บริโภคจ่ายมีแต่จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แต่ราคาที่เกษตรกรได้รับค่ะ นับวันมีแต่จะลดลง ลดลง ลดลง หรือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำกว่ากันมาก อธิบายสไลด์นี้ในภาษาชาวบ้านก็คือว่า ถึงแม้ว่าราคาอาหารผักและผลไม้จะแพงขึ้น แพงกว่าสินค้าในหมวดอื่นๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกษตรกรร่ำรวยขึ้นจากราคา ผล เอ่อ จากราคาในหมวดอาหารที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะราคาที่เกษตรกรได้รับนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ คนที่ได้รับผลประโยชน์ไปก็คือพ่อค้าคนกลาง ซุปเปอร์มาร์เก็ต โมเดิร์นเทรดต่างๆ สรุปแล้วทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเกษตรสร้างมูลค่านั้นสร้างให้ใคร ท่านประธานคะ แนวทางที่จะทำให้สินค้าเกษตรมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ แนวทางหนึ่งก็คือการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐานตามที่ประเทศผู้นำเข้าเขาต้องการค่ะ ตอนนี้มีมีกลไกการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรตามระบบการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี หรือที่เกษตรกรเรียกกันสั้นๆว่า จี เอ พี ค่ะ ประเทศนำเข้าต่างก็อยากได้สินค้าที่มา มาจากแปลงที่มี จี เอ พี นะคะ และผ่านลงที่มี จี เอ็ม พี ด้วย ทั้งๆที่ภาครัฐเนี่ยประกาศมาตลอดว่าสนับสนุนให้เกษตรกรทำ จี เอ พี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ภาครัฐกลับตัดลดงบประมาณในการตรวจ จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ลงค่ะ จากเดิมปีที่แล้วที่เคยได้ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ปีนี้ลดลง เจ็ดสิบหก ล้าน เอ่อ ลดลงเหลือ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ลดลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และเมื่อไปดูในกรมวิชาการเกษตรนะคะ ก็พบว่าถูกตัดลดงบไปเกือบครึ่งค่ะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านเหลือแค่ หนึ่งร้อย ล้าน ตกลงแล้วเนี่ยภาครัฐอยากจะสนับสนุนสินค้าเกษตรจริงๆหรือไม่คะ อยากที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับภาคการเกษตรจริงๆหรือไม่ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่งบถูกตัดลดลงไปแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ามีการถ่ายโอนภารกิจการตรวจรับรอง จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ไปให้กับหน่วยงานเอกชน ตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ให้มีการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจนี้ไปให้เอกชนทำแทนเนื่องจากต้องการลดภาระงบประมาณของทางภาครัฐนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ดูระยะเวลาในการถ่ายโอนในสไลด์นะคะ ถ้าเกษตรกรมีที่ดิน ห้าสิบ ไร่ขึ้นไป ต้องเริ่มจ่ายเงินเองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาหกสี่ ค่ะ ถ้าท่านมีที่ดิน ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป ต้องเริ่มจ่ายตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาหกห้า ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เกษตรกรเนี่ยต้องจะต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาหกแปด เป็นต้นไป รัฐบาลต้องตอบคำถามนะคะว่าหากโอนไปให้เอกชนทำแล้วค่าใช้จ่ายจะต้องตกอยู่ที่ใครจากเดิมที่ภาครัฐเนี่ยเป็นคนตรวจรัฐก็จะต้องออกเงินให้ดิฉันก็สบายใจค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เกษตรกรเขาไม่ได้อยากจะจ่ายนะคะ แต่เราแค่ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเท่าไหร่ในเมื่อมีบริษัทแค่ สี่ถึงห้า บริษัทเท่านั้นที่จะสามารถออกใบการออกใบรับรอง จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ได้มันจะไม่เกิดการหัวราคาจนทำให้เกษตรกรต้องจ่ายเงินค่าตรวจในราคาที่สูงมากหรอคะ คุณภาพจะเป็นยังไงใครจะเป็นผู้กำกับดูแลคะ ไม่เฉพาะแค่เกษตรกรเท่านั้นที่มีปัญหานะคะล้งเองก็ประสบกับปัญหาเช่นกันล้งแต่ละรายต้องจ่ายค่าตรวจเนี่ย สามหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทนะคะต้องจ่ายค่าตรวจเกือบแสนแบบนี้เขาจะหาเงินจากที่ไหนมาตรวจคะสุดท้ายก็ต้องผลักภาระไปให้กับเกษตรกรอีกก็ต้องไปกดราคารับซื้อสินค้าเกษตรอีกส่งผลกระทบกันเป็นทอดๆนะคะ การมุ่งถ่ายภารกิจการตรวจรับรอง จี เอ พี และ จี เอ็ม พี นี้ไปให้เอกชนเพื่อลดภาระงบประมาณของภาครัฐถ้าไม่มีการเตรียมการสุดท้ายจะเป็นการสร้างภาระให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยค่ะไม่ใช่ว่าเกษตรกรที่มีที่ดินเยอะเนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่ร่ำรวยเสมอไปนะคะ ดิฉันจึงอยากที่จะเสนอว่าเป็นไปได้หรือไม่คะที่รัฐบาลจะเลื่อนการถ่ายโอนภารกิจนี้ที่จะให้เอกชนตรวจเนี่ยออกไปก่อน อย่างน้อยก็ให้มีทางเลือกกับเกษตรกรค่ะว่าสามารถที่จะเลือกตรวจกับรัฐก็ได้หรือว่าเลือกตรวจกับเอกชนก็ได้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้และเกษตรกรเนี่ยได้มีเวลาปรับตัวหลังจากที่ได้ทราบยอดค่าใช้จ่ายที่แท้จริงแล้ว รัฐออกค่าตรวจรับรองให้แค่ปีละหลักหลายร้อยล้านนะคะแต่ว่าทำให้เราส่งออกได้มูลค่ามากกว่าแสนล้านเลยทีเดียว ตรงนี้นะคะช่วยยกระดับคุณภาพสินค้าของไทยและเกษตรกรได้ประโยชน์จริงค่ะ ล้งรายย่อยเอ่อในอนาคตนะคะดิฉันว่ามันคุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับการที่รัฐจะลงทุนตรงนี้นะคะดิฉัน อยากให้การจัดสรรงบประมาณของประเทศเราถึงมือประชาชนจริงๆในช่วงสถานการณ์โควิดคนที่ได้รับผลกระทบนะคะคือทุกคนไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเกษตรกรค่ะดิฉันไปลงพื้นที่ ในในอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะคะชาวสวนลำไยเล่าด้วยความอัดอั้นตันใจค่ะว่าตอนนี้ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินรถจะถูกยึดนะคะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในครอบครัวเขาต้องตัดต้นลำไยดีๆอะค่ะไปขายเป็นไม้ฟืนเพื่อที่จะให้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ดิฉันหดหู่มากนะคะที่ต้องได้ยินชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ชาวสวนลำไยต้องเจอกับการเอารัดเอาเปรียบจากล้งไม่ซื้อตามราคาที่กำหนดที่สัญญากันไว้แล้ว ในพื้นที่ก็ยังมีปัญหาแห้งแล้งซ้ำซ้อนอีกด้วยลำไยขาดทุนได้เงินมาไม่พอใช้หนี้นะคะเหมือนคนที่มันล้มแล้วล้มอีกเขาฝากดิฉันมาพูดในสภาค่ะว่าอยากที่จะ ให้มีนโยบายนะคะพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกนะคะสำหรับลูกค้าสหกรณ์ค่ะ ลูกค้าธกสเนี่ยมีแล้วมีนโยบายนี้แล้วนะคะแต่ว่า ลูกค้าลูกหนี้ของสหกรณ์เนี่ยยังไม่มีนโยบายพักหนี้เลยค่ะจึงอยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะคะให้พอหายใจหายคอกันบ้างอย่าผลักภาระให้เขาต้องไปกู้นอกระบบเลยค่ะเพราะว่าท่านก็รู้ดีว่าดอกเบี้ยมันมหาโหดแค่ไหนนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะนอกจากจะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าไม่ได้แล้วนะคะ ขออีกหนึ่งนาทีนะคะ ก็ยังที่ผ่านมานะคะรัฐยังปล่อยปละละเลยค่ะ ทำให้ช้างนะคะมีช้างลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตรให้กับ ชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนนะคะในพื้นที่ที่ไม่เคยมีช้างตอนนี้มีแล้วค่ะ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่ามะม่วงนะคะกำลังจะเก็บมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ช้างลงมาครั้งเดียวค่ะ ห้าหมื่น บาทหายวับไปกับตานะคะ ทุเรียนลำไยก็เช่นเดียวกันค่ะทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนขโมยมะม่วงนะคะ ก็สามารถที่จะออกดอกออกผลใหม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าช้างลงมาค่ะทุกท่านดูในรูปนะคะต้นทุเรียนต้นมังคุดต้นลำไยนะคะหายวับไปกับตาเรียบเป็นหน้ากลองนะคะปลูกใหม่ใช้เวลาลงใช้เงินลงทุนสูงนะคะแต่รัฐกลับเยียวยาในราคาน้อยนิดนะคะหนึ่งแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่เท่านั้นเองค่ะ ดิฉันคิดว่าการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่าต้องสร้างมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรได้จริงค่ะไม่ใช่งบเบี้ยหัวแตกที่แทบไม่ตกถึงมือเกษตรกรนะคะการจัดทำงบแบบนี้ไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำให้มันจบจบไปโดยที่ไม่ต้องประเมินผลว่าได้ผลจริงไหมเกษตรเกษตรกรจะได้รับประโยชน์จริงหรือไม่พวกท่านไม่ได้สนใจการจัดทำงบแบบนี้ใครๆก็ทำได้ค่ะแต่ดิฉันขอยืนยันว่าหากรัฐบาลเจียดงบมาเพื่อตรวจรับรอง จี เอ พี และ จี เอ็ม พี นะคะตรงนี้จะเป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุดตรงเป้ายิ่งช่วงสถานการณ์แบบนี้ยิ่งต้องจัดทำงบอย่างมียุทธศาสตร์ค่ะต้องเพิ่มมูลค่าให้ได้จริงไม่อย่างนั้นแล้วเราจะฟื้นฟูภาคเกษตรให้กลับมาดีกว่าเดิมหลังยุคโควิดได้ยังไงคะขอบคุณค่ะ